แพลตฟอร์ม AppSheet นะครับคือแพลตฟอร์ม Low-code No-code ที่เอาไว้สร้างแอป โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างแอปที่สร้างโดย AppSheet นะครับเป็นแอปบันทึกข้อมูลสินค้านะครับ เราสามารถเพิ่มข้อมูลสินค้านะครับ ใส่ราคาสินค้าณปัจจุบันไฮไลท์ของตัว AppSheet นะคะคือมันเก็บข้อมูลอยู่บน Google Sheet ครับ การเก็บข้อมูลอยู่บน Google Sheet เนี่ยมีข้อดีก็คือเหมือนว่า การที่เราจะไปทำงานกับทีมอื่นหรือกับคนอื่นต่อนะครับ เราสามารถไปทำได้เลยครับ เพราะว่าทุกคนใช้ Google Sheet หรือว่าตัวพวก Excel เป็นอยู่แล้วครับ คุณจะทำรายงาน คุณจะวิเคราะห์ข้อมูล คุณจะเอาข้อมูลไปใช้หรือว่าไปแก้ไขอะไรต่อ สามารถใช้ได้เลยครับทำให้เรามีแอปนะครับ เรามีแอปพลิเคชันที่มันใช้งานง่ายนะครับ และก็ยังแก้ไขข้อมูลได้ง่ายด้วย เพราะว่าทุกคนใช้ Google Sheet เป็นอยู่แล้วนะครับทำให้ตัว AppSheet เนี่ยมันเหมาะมากๆเลยกับบริษัทหรือองค์กรที่อาจจะไม่ได้มีนักพัฒนานะครับ ไม่ได้มีการจ้างนักพัฒนาเป็นเป็นพนักงานประจำนะครับ ก็สามารถสร้างแอปแล้วก็ใช้เองได้เลยนะครับ โดยวิธีการสร้าง AppSheet นะฮะส่วนใหญ่เราก็จะทำแบบนี้นะฮะขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะสร้าง Google Sheet ขึ้นมาอันนึงก่อนนะครับ แล้วก็มีการใส่หัวข้อของข้อมูลที่ต้องการบันทึกนะครับ มีการสร้าง Table มีการสร้างอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็เราก็จะไปที่ extension นะครับ ไปที่ AppSheet แล้วก็ create app นะครับ พอเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เราต้องไปตั้งค่าส่วนของข้อมูลก่อนว่าข้อมูลที่เราใช้มันมีอะไรบ้างนะฮะ เราจะเข้าไปที่เมนู Data นะครับ แล้วก็เพิ่ม Table แต่ละอันนะครับ แล้วก็เชื่อมแต่ละ Table เข้าด้วยกันนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนะครับ และอยากบันทึกข้อมูลที่ดึงข้อมูลของตัวรหัสลูกค้ามานะครับ ก็จะไปที่ตัว customer ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว reference ไปที่ table ที่ชื่อ customer นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบทุก table นะครับอย่าง order item ตัวนี้นะครับ เป็น table พิเศษหน่อยก็คือจะ reference กลับไปที่ตัว table หลัก นี้แล้วก็มีเติม is a part of เข้ามานะครับ แล้วก็เอาไปเชื่อมกับตัว table ที่ชื่อ product นะครับ แล้วก็กด save อะไรต่างๆ ทีนี้เราก็สามารถมีแอปตัวอย่างเบื้องต้นที่เอาไว้ใช้บันทึกข้อมูลได้แล้วนะครับ เราจะกดเข้าไปที่ transaction แล้วก็ใส่ข้อมูลลูกค้าอะไรต่างๆ มีใส่ข้อมูลลูกค้า มีใส่วันเดือนปีที่ซื้อขาย มีการเพิ่มข้อมูล product ใส่ข้อมูล product เป็นกี่ชิ้นอะไรต่างๆ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด save อันนี้ก็ได้เป็นตัวอย่างแอปอย่างง่ายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเวลาเราสร้าง AppSheet เนี่ย เราจะต้องมีขั้นตอนหลาย ๆ อย่างตามนี้เลย ก็คือสร้าง Google Sheet นะครับ import Google Sheet เข้ามาใน AppSheet แล้วก็ตั้งค่าข้อมูลต่าง ๆ ใน AppSheet แต่ในวันนี้นะครับตัว AppSheet เนี่ยมันมีเครื่องมือ Generative เอ ไอ ที่ชื่อ Gemini นะครับ เราสามารถใช้ Gemini เนี่ยมาสร้าง AppSheet ในวันนี้แล้วนะครับ ในเวิร์กช็อปวันนี้ก็จะมาสอนการใช้ Gemini เนี่ยในการลดขั้นตอนทั้งหมดที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยครับ ด้วยการเขียน prompt แล้วก็สร้างแอปด้วย AppSheet มาได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมปีเตอร์จาก Datayolk นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องการใช้ตัว Gemini นะครับในการสร้างแอปด้วย AppSheet นะครับ โดย Gemini เนี่ยมันมาช่วยเหลือใน part ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ set up ตัว AppSheet ทั้งหมดเลยนะครับ การ set up ตัว AppSheet เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่การสร้าง Google Sheet นะครับ การ Import ข้อมูลจาก Google Sheet เข้ามาใน AppSheet นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าเรื่องข้อมูลต่างๆใน AppSheet ซึ่งส่วนเนี่ยมันต้องอาศัยการเรียนรู้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องการบันทึกข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ แต่ในวันนี้นะครับตัว Gemini นะครับ เราสามารถใช้ Gemini เนี่ยเพื่อช่วยสร้างแอปด้วย AppSheet ได้แล้วนะครับ โดยเวิร์กช็อปวันนี้ก็จะมีเอกสารนะครับ ตัวบทความใน Datayolk นะครับ ใช้ Gemini สร้าง AppSheet App แบบ Vibe Coding นะครับ วันนี้ก็จะพามาทำกัน โดยก่อนที่เราจะไปใช้ Gemini สร้าง AppSheet นะครับคนที่จะใช้ Gemini ได้นะครับก็คือคนที่ Subscribe ตัว AppSheet นะฮะไม่ว่าจะเป็น Subscribe ในตัว AppSheet Plan ของมันเลยนะครับ ตั้งแต่ Starter ขึ้นไป หรือใช้ตัว Google Workspace นะครับที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทต่อคนต่อเดือนนะครับต่อ User ก็สามารถใช้ตัว Gemini ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขแรกนะครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้ตัว Gemini สร้างแอปด้วย AppSheet เนี่ยคุณต้องอใช้ AppSheet นะครับที่มีการ Subscribe อยู่นะครับ กับอีกข้อหนึ่งนะครับ ตัว AppSheet ที่สร้างจากตัว Gemini เนี่ยจะใช้ตัว AppSheet Database นะครับ ซึ่ง AppSheet Database ก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการบันทึกข้อมูล ถ้าเกิดดูตามในเอกสารนะครับ ตัว AppSheet Database เนี่ยมันจะจำกัดแถวที่ที่ต้องการบันทึกข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดเริ่มต้นเนี่ย Starter Plan จะบันทึกได้ สองพันห้าร้อย แถวต่อต่อ Table ข้อมูล หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ Core Plan หรือว่า Enterprise Plan เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะครับ ซึ่งตัว AppSheet Database เนี่ยมันยังมีข้อจำกัดเรื่องการบันทึกข้อมูลนะครับ มันจำกัดการบันทึกข้อมูลต่อแถวนะครับ ซึ่งเวลาที่ตัว Gemini สร้าง AppSheet ให้เราเนี่ยมันจะใช้ AppSheet Database นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดตรงนี้ ในภายหลังเนี่ยเราสามารถย้ายนะครับไปใช้ตัว Google Sheet แทนก็ได้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็น สอง เรื่องที่ต้องรู้นะฮะก่อนที่เราจะใช้ตัว Gemini นะครับมาสร้างแอปด้วย AppSheet นะครับโอเคนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ต้องรู้ก็คือตัว Gemini เนี่ยมันช่วยเราออกแบบตัว Database ให้เรานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัว Table แต่ละ Table เข้าด้วยกันนะฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้ทำอย่างอื่นให้นะครับ อย่างเช่นมันจะไม่ได้สร้าง Virtual Column หรือว่าสร้าง Formula อะไรต่างๆให้เรานะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำพวก Automation หรือว่าทำ ยู ไอ อะไรต่างๆให้เรานะครับ มันแค่เตรียม Set up ตัว AppSheet ให้เรานะครับ ให้เราพร้อมใช้งานนะครับ พอมารู้ สาม อันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเวิร์กช็อปกันเลยนะครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ก็ผมก็มาอยู่ในตัวแพลตฟอร์ม AppSheet แล้วนะครับ ผมมีการ sign up อะไรต่างๆเรียบร้อย แล้วก็มีการ ของตัว subscription ของผมเป็น AppSheet Pro Plan นะครับ แถมมากับตัว Google Workspace นะครับ ก็ผมมีการใช้ตัว Google Workspace อยู่แล้ว ผมก็จะได้ใช้ตัว Gemini ฟีเจอร์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราสร้างแอปอยู่แล้ว เราก็จะมีแอปขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ เราก็จะมีนะครับ start with Gemini นะครับ start with Gemini ตรงนี้เพื่อเปิดการใช้งาน Gemini นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันคุณไม่มีตรงนี้นะครับ คุณสามารถเข้าไปที่ create นะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ แล้วก็กด start with Gemini นะครับ มันก็จะพามาหน้าต่างที่เป็น Gemini in AppSheet นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราแสดงว่าอันนี้เราสามารถใช้ Gemini ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอเมนูนี้นะครับ เป็นไปได้ว่าตัวตัว AppSheet ของคุณนะครับ plan ที่คุณใช้อยู่เนี่ยมันยังไม่ได้รองรับตัว Gemini หรือไม่ก็เออถ้าเกิดว่าใช้ตัว Google Workspace อยู่แล้ว แล้วยังไม่มีเนี่ยแสดงว่าทางทีม ไอ ที เนี่ยมีการปิดไว้นะครับ ก็อาจจะต้องไปปรึกษาไปดูว่าโอเคจะเปิดการใช้งานตัว Gemini ใน AppSheet ได้หรือไม่ โอเคครับในหน้าต่างตัว Gemini เนี่ยมันก็คือเป็นหน้าต่างที่เอาไว้เขียน prompt นะครับ เขียน prompt อธิบายตัวสร้างแอปอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีตัวอย่าง prompt ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนว่าเป็น prompt ที่เกี่ยวเรื่องการสร้างตัว inventory management นะครับ เป็นการอธิบายอย่างกว้างว่าโอเคมันมีการใช้ barcode scanning นะครับ มีการบันทึกเรื่องของการเอ่อ track เรื่องของตัว inventory ข้างในนะครับ หรือว่าเป็นการ reorder อะไรต่างๆพวกนี้นะ มันเป็นการอธิบายอย่างกว้างนะครับ ซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ prompt เริ่มต้นที่ให้มาเนี่ยจะไม่เหมาะสมนะครับ มันก็เลยมาสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็จะมาชวนดูว่าเราจะเขียน prompt ใน Gemini ยังไงให้มันออกมาเป็นแอปแบบ AppSheet ที่เราต้องการนะครับอ่านะครับ ก็ขั้นตอนที่สองเนี่ยก็จะมาแชร์เรื่องของตัวหลักการการ prompt ที่ดีนะครับ ก็อาจจะเริ่มจากภาพรวมไปหารายละเอียดนะครับ ก็อธิบายอาจจะอธิบายแอปกว้างๆก่อนว่าเราอยากทำแอปอะไรนะฮะเช่นอยากทำแอปตัว พี โอ เอส นะครับทำแอป ซี อาร์ เอ็ม หรือว่าทำแอป Inventory Tracking แบบเมื่อกี้นี้นะครับ บอกกันว่าโอเคเราทำแอปอะไรแล้วค่อยอธิบายรายละเอียดนะครับ โดยรายละเอียดที่ตัว Gemini อยากรู้เพื่อเอาไปสร้าง AppSheet นะครับ ก็คืออยากรู้ว่าคุณจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ คุณจะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง เช่น คุณอยากจะเก็บข้อมูลสินค้านะครับ ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลเรื่องของการสั่งซื้ออย่างนี้นะครับ ก็คือควรจะบอกเขาเลยว่าคุณจะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วข้อมูลลูกค้าเนี่ยมีเก็บอะไรบ้าง เช่นเก็บชื่อ เก็บอีเมล เก็บเบอร์โทร ควรจะอธิบายให้ให้ละเอียดถึงขั้นนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือเรารู้แล้วว่าเราจะให้ตัว AppSheet เนี่ยเก็บข้อมูลหมวดหมู่ไหนบ้างนะครับ ก็คือมีหมวดหมู่ข้อมูลลูกค้า หมวดหมู่ข้อมูลสินค้าใช่ไหมครับกับอีกอันนึงนะครับที่ Gemini อยากรู้นะครับ ก็คือข้อมูลแต่ละอันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง เช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทำแอปเรื่องใบสั่งซื้อสินค้าเนี่ย ใบสั่งซื้อสินค้าเนี่ยในหนึ่งใบสั่งซื้อนะครับ มีลูกค้าได้กี่คนนะครับ ก็มีลูกค้าได้คนเดียวใช่ไหมครับ แต่ใบสั่งซื้อนั้นเนี่ยมันเอาไว้สั่งซื้อสินค้าได้หลายอันนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบความสัมพันธ์ของแต่ละข้อมูลนะครับ เราต้องอธิบายหรือว่าเราต้องเข้าใจ นะครับความสัมพันธ์ของข้อมูลแบบนี้ให้ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดทำแอปเรื่องของตัว ซี อาร์ เอ็ม นะครับ ซี อาร์ เอ็ม ก็อาจจะบันทึกข้อมูลลูกค้านะครับการติดต่อลูกค้าก็คือเหมือนว่าโอเคในลูกค้าหนึ่งคนนะครับอาจจะมีการนัดหมายได้หลายครั้งอย่างนี้นะครับเป็นต้นจองห้องประชุมนะครับเราก็จะมีเรื่องของเอ่อใบการจองใช่ไหมครับมีข้อมูลการจองนะครับข้อมูลการจองก็อาจจะมีรหัสการจองใช่ไหมครับแล้วรหัสการจองเนี่ยก็การจองหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีผู้จองหนึ่งคนใช่ไหมครับแล้วผู้จองเนี่ยก็สามารถมีคนเข้าร่วมประชุมได้หลายคนอะไรอย่างนี้นะครับมีการในการจองห้องประชุมหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถเบิกอุปกรณ์ได้หลายอันนะครับอันนี้คือเราต้องสามารถอธิบายแบบนี้นะครับได้นะครับ แล้วตัว Gemini เนี่ยจะสามารถช่วยสร้างแอปเราให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์กว้างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเชิง detail กันนะครับโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่าง prompt ที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ prompt ที่ไม่ดีคือ prompt ที่ไม่ละเอียดนะครับเป็น prompt ที่ prompt ที่อย่างที่เปิดให้ดูในอันนี้นะครับก็คือมันไม่ได้บอกเลยนะครับว่า มันจะมี table อะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละ table เนี่ยคุณจะเก็บอะไรบ้างนะครับไม่รู้เลยว่ามีข้อมูลอะไรบ้างแล้วจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละข้อมูลเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงก็คือ แอปที่ได้นะครับหรือว่าตัวข้อมูลที่ได้เนี่ยมันก็จะอ้างอิงมาจากฝั่ง Western นะครับซึ่งในบริบทของของผู้ใช้งานที่เป็นคนไทยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมหรือว่าไม่ได้ใช้งานแบบนั้นเราไม่ได้ต้องการบันทึกแบบนั้นนะครับเราก็เลยต้องอธิบายให้ละเอียดนะครับอันนี้ก็จะพามาดูนะครับ prompt ที่ไม่ดีนะครับก็คือ prompt ที่แค่บอกว่าอยากสร้างแอปสำหรับร้านอาหารนะครับเพราะว่ามันมันกว้างมากเลยมันมันจะเป็นร้านอาหารแบบไหนล่ะเป็นร้านอาหารแบบ เป็นได้หลายแบบเลยนะครับแต่ที่ดีมาหน่อยนะครับก็คือสร้างแอปสำหรับร้านอาหารที่มีเมนู ลูกค้าแล้วก็คำสั่งซื้อนะครับอันนี้คือดีหน่อยก็คือบอกว่าอยากจะบันทึกอะไรบ้างในแอปนะครับก็คือมีบันทึกเรื่องของเมนูนะครับเมนูสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลลูกค้าแล้วก็บันทึกข้อมูลการสั่งซื้อนะครับดีหน่อยเพราะว่ามันไอแอปเนี่ยมันจะไม่ได้สร้างตัว table นะครับหรือว่าเตรียมข้อมูลให้เยอะเกินไปนะครับมันก็จะเตรียมอยู่แค่สามอย่างนี้แหละแอปเพราะว่ามันรู้ว่าแอปเราน่าจะมีอยู่สามอย่างนี้นะครับลูกค้าเมนูแล้วก็คำสั่งซื้อนะครับอันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่รู้นะครับว่าว่าข้อมูลลูกค้าเนี่ยเราจะเก็บอะไรบ้างเราจะเก็บ ไลน์ ไอ ดี ไหมเราจะเก็บ Facebook เออเราจะเก็บแค่ชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้นะครับมันไม่รู้นะครับ อันที่ดีที่สุดนะครับก็คือเป็น prompt แบบที่ละเอียดเลยนะครับก็คือบอกชัดเจนเลยนะครับก็คือบอกชัดเจนเลยจะสร้างแอปสำหรับจัดการร้านอาหารนะครับอาจจะมีการอธิบายนิดหน่อยว่าแบบใช้งานยังไงนะครับซึ่งในส่วนนี้มันมันอาจจะไม่ได้ช่วยได้นะครับก็อาจจะมีการอธิบายหน่อยว่าโอเคมันใช้ทำอะไรนะครับสำหรับรับออเดอร์จากลูกค้านะครับแล้วก็แต่ละออเดอร์มีได้หลายเมนูนะครับแล้วก็บอกว่าโอเคข้อมูลที่ฉันต้องการบันทึกนะมีอยู่ประมาณสามอย่างก็คือข้อมูลโต๊ะ นะครับ ข้อมูลหมวดหมู่เมนูนะครับ ข้อมูลเมนูอย่างนี้นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยข้อมูลที่อยากจะบันทึกเนี่ยก็บอกด้วยว่าถ้าสมมุติว่าเป็นข้อมูลที่แบบโอเคมันมันสามารถเลือกได้แบบถ้าเกิดไปสร้างแอปก็อาจจะเป็น dropdown หรือเป็นอะไรให้ติ๊กเลือกนะคะเราก็บอกไปเลยว่าโอเค ถ้าเกิดข้อมูลโต๊ะเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเรื่องโซนนะครับ แล้วก็จะมีโซนให้เลือกเช่นโซนในร้าน โซนระเบียง วี ไอ พี นะครับ เป็นต้นนะครับ สถานะโต๊ะอย่างนี้ว่างไม่ว่างอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อย่างข้อมูลเมนูนะครับ ก็จะมีชื่อเมนูหมวดหมู่รูปภาพอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อมูลพนักงานก็จะมีตำแหน่งตำแหน่งก็จะมีพนักงานเสิร์ฟพนักงานครัวแคชเชียร์อย่างนี้นะครับ อันนี้คือค่อนข้างละเอียดเลยก็คือ เราจะบันทึกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วแล้วในข้อมูลที่ต้องการบันทึกเนี่ยบันทึกอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการอธิบายความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ ก็คือออเดอร์หนึ่งออเดอร์เนี่ยมันมีลูกค้าได้แค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ออเดอร์หนึ่งอันเนี่ยมันมีกับแค่โต๊ะเดียว นะครับไม่ไม่มีระบบที่แบบว่าโอเคเอ่อออเดอร์นี้มาจากโต๊ะที่สามและสี่อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ มันจะเป็นแค่โต๊ะโต๊ะเดียวเท่านั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็แต่ละออเดอร์มีได้หลายเมนูอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วแบบพอฟังดูแล้วมันมันดูเป็นเรื่องที่กำปั้นทุบดินเนาะนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราอยากให้ระบบมันทำงานได้อย่างถูกต้องเนี่ย บางทีเราก็ต้องอธิบายย้ำให้มันชัดเจนนะ ถึงแม้ว่ามันดูจะเป็นเรื่องที่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ แต่การอธิบายเนี่ยทำให้แอปของเราเนี่ยมันสร้างออกมาแล้วมันได้ตรงมากขึ้น โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเราเราได้ prompt คร่าวๆแล้วนะครับ เราได้ prompt คร่าวๆเดี๋ยวผมก็จะ copy prompt อันนี้ไป ก็ไปใส่ในตัว Gemini นี่นะครับ อันนี้ก็คือใช้เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าเวลาที่มันแบบพยายามจะออกแบบแล้วก็สร้างตัว Database ให้เนี่ย มันจะใช้มาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะไปแก้ภายหลังก็ได้ หรือว่าเราจะคงไว้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะคงเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือมัน ออกมาแล้วนะครับ มันพยายามวิเคราะห์ อ๋อ มันรู้แล้วว่าเราจะทำแอปเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับ เป็น Restaurant Manager นะครับ แล้วมันก็พยายามเดาว่า โอเค มันน่าจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มันก็จะบอกว่า โอเค มันน่าจะเก็บข้อมูลประมาณนี้นะ มีข้อมูลเรื่องของโต๊ะนะครับ โต๊ะอ่ะ ก็จะมีเลขของโต๊ะนะครับ แล้วก็มีการโซนของโต๊ะใช่ไหมเป็นโซนแบบในร้าน ระเบียง แล้วก็โซน วี ไอ พี ใช่ไหมฮะ แล้วก็สถานะของโต๊ะก็จะเป็นแบบว่าง อ่า ไม่ว่าง แล้วก็แบบจองไว้อยู่อย่างนี้นะครับ นี่ก็คือคล้ายๆกับที่เราบอกเลยนะครับ คล้ายๆที่เราบอกเลย แล้วก็จะมีเรื่องของการ อ่า เรื่องของพนักงานนะครับ เรื่องของพนักงาน ก็อันเนี้ย ก็เวลาที่ดูแอปเนี่ย มันก็จะดูประมาณว่า โอเค เรามีออเดอร์ใช่ไหมครับ เราเราเหมือนว่าเมื่อมีคนสั่งออเดอร์มานะครับ ออเดอร์นั้นก็จะมีโต๊ะแค่โต๊ะเดียว มันก็จะลิงก์ไปที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งนะครับ แล้วก็มีลิงก์กับคนที่เป็นคนสั่งออเดอร์ก็คือพนักงานของเรานะครับ คนคนเดียวนะครับ แล้วก็มีวันเวลา แล้วก็สถานะการจองว่าแบบโอเค รอ รอได้โต๊ะอยู่นะครับกำลังเตรียมอยู่นะครับ หรือว่าโต๊ะนี้จ่ายเงินแล้วอะไรพวกนี้นะครับนะครับ ก็จะมีสถานะนะครับ สถานะของออเดอร์ที่ที่ที่สั่งมานะครับ ว่าออเดอร์นี้ทำอยู่เตรียมแล้วหรือว่าจ่ายเงินแล้วอะไรพวกนี้ แล้วก็อาจจะมี special note อะไรต่างๆ พวกนี้ อ่าแล้วก็จะมีเรื่องของเมนูอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้คือระบบมันสร้างให้เราแล้วนะฮะก็สิ่งที่เราต้องดูนะครับ ก็คือดูว่าโอเคมันมีข้อมูลอย่างที่ต้องการครบไหมนะครับ แล้วก็ดูว่า field ข้อมูลต่างๆเนี่ยมีตามที่ต้องการไหมนะครับ อย่างอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลเรื่องของพนักงานเนี่ยอ่าเราเห็นแล้วนะครับ มันมีชื่อนามสกุลใช่ไหมครับ มีตำแหน่ง มีเบอร์โทร แล้วก็มี shift เป็นกะว่าเป็นอะไร ทีนี้เราอยากให้เพิ่มภาพของพนักงานเข้ามานะครับ เราก็อาจจะเพิ่มคอลัมน์เข้ามา add column นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเอ่ออวตารอย่างนี้นะครับให้อยากให้ใส่รูปหน่อยนะครับ รูปพนักงาน ก็อาจจะเลือกอันนี้ก็คือเลือกเป็น data type นะครับ ก็จะเลือกเป็นเอ่ออาจเลือกเป็น image ละกันอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็สามารถกด save ได้นะครับ ก็คือเรามีการเพิ่มข้อมูลเรื่องของรูปภาพให้กับตัวพนักงานนะครับผม โอเค หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อ table ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปกดเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมอาจจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าอันไหนนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราอาจจะเขียน prompt ได้ไม่ครบถ้วนอ่ะแล้วมันเพิ่ม table บางอันที่แบบมันดูไม่น่าจะใช่นะครับ ก็สามารถลบได้เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเขียนไว้แบบนี้นะครับ เราเราเขียนเราเขียนตัวเรื่องของโครงสร้างข้อมูลไว้ละเอียดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะ gen มาถูกนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตัว table อันเนี้ยมันสร้างมาแล้วมันใช้ยังไงเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราอธิบายไปค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ เราอาจจะดูแบบ add table ที่ขาดหาย หรือว่าดู field ต่างๆ ข้อมูลว่ามันครบไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดครบแล้วเนี่ย เราก็สามารถกด create app ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกด create app ดูกันนะครับ ตัวแอปนี้ก็น่าจะใช้เป็นลักษณะที่ว่าโอเคพอมันมีนะครับพอมันมีออเดอร์เข้ามาเราก็สามารถบันทึกข้อมูลออเดอร์ได้นะครับ บันทึกข้อมูลออเดอร์ว่าใครเป็นคนรับออเดอร์ออเดอร์มาจากโต๊ะไหนเป็นลูกค้าคนไหนนะครับ แล้วเขาสั่งอะไรบ้างนะครับ โดยที่เวลาที่ AppSheet มันสร้างแอปให้เนี่ย มันจะสร้างตัวอย่างข้อมูลมาให้ด้วยเลยนะครับ ซึ่งก็อย่าลืมลบนะฮะตอนที่จะไปใช้งานจริงนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อกี้เนี่ยที่เราทำคือเรา prompt ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตรวจเช็คว่าโอเค ที่เรา prompt มาเนี่ยมันสร้าง table ให้ถูกไหมนะครับ แล้วมันก็สร้างแอปให้เราเลยนะครับ สังเกตเห็นว่ามันจะข้ามหลาย ๆ ขั้นตอนจากขั้นตอนก่อนหน้าไปเยอะนะครับ เพราะว่าขั้นตอนก่อนหน้าเนี่ยเราจะต้องมา add table ทีละอันทีละอันใช่ไหมฮะแล้วก็มาปรับแต่งข้อมูล แต่อันนี้กลายเป็นว่า table มันมาครบแล้วนะครับ พร้อมตัวอย่างข้อมูลด้วยนะครับ ซึ่ง flow การใช้งานนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าโอเค มีลูกค้าเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ลูกค้าอาจจะนั่งตามโต๊ะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วลูกค้าสั่งออเดอร์มาเราก็จะมาจดออเดอร์นะครับ ก็คือจะมา add บวกนะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าอยู่ table ไหน อ๋อ table ที่สองนะครับ รหัสพนักงานนะครับ รหัสพนักงานเป็นคนไหนนะครับ เป็นคุณชื่ออลิสคนนี้ละกันอลิสจอห์นสันนะครับ แล้วก็วันเวลาตัวนี้นะครับ วันเวลาตัวนี้ก็น่าจะต้องแก้เป็นเออเป็นเป็นตัวที่ให้เลือกเวลานะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็สถานะก็คือเป็นเป็น pending นะครับเป็น pending order เนี่ยมัน pending อยู่นะครับผม แล้วก็ special note ก็ยังไม่มีอะไร ครับแล้วก็อันล่างสุดเนี่ยเราก็สามารถมาเพิ่มเรื่องของเมนูต่างๆได้นะครับก็จะเป็นเมนูอันนี้นะครับ เป็นจำนวนหนึ่งจำนวนสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็เมนูอะไรอีก เมนูอันนี้ละกันนะครับจำนวนหนึ่งชิ้นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อาจจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็กด save ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าอ๋อตัวมันมีออเดอร์เข้ามานะครับออเดอร์ออเดอร์เป็นของโต๊ะที่สองนะครับรายงานโดยคุณอลิสคนนี้ที่เป็นพนักงานนะครับสถานะเป็น pending นะครับ ยังไม่ได้เตรียมแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินอะไรต่างๆเขาสั่งมาของมาตามนี้นะครับ แล้วพอจะเช็คบิลอะไรต่างๆเนี่ยโอเคมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมาเช็คบิลก็เปลี่ยนเป็น paid นะครับ แล้วก็กด save ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เราก็สามารถมาปรับแต่งตัวตัว table หรือ ยู ไอ เพิ่มเติมได้นะฮะให้เหลือแค่ pending นะครับ อันไหนที่มัน paid ไปแล้วเนี่ยเราก็ซ่อนออเดอร์ตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการใช้ตัว Gemini ในการสร้างตัวในการสร้างตัวโครงสร้าง AppSheet นะฮะอันนี้เราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมต่อได้นะฮะในส่วนที่มันอาจจะยังอย่างเช่นเราก็อาจจะอยากปรับสีนะครับ ปรับอะไรต่างๆ หรือว่าปรับข้อความอะไรพวกนี้นะครับตัวเลขอันนี้อยากให้ปรับให้มันอ่านง่ายขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะก็คือที่เหลือเนี่ยคือเราปรับแค่เรื่องการแสดงผลอย่างเดียวนะเพราะว่าไอ้ข้อมูลจากที่เราลองเล่น flow เมื่อกี้เนี่ยมันใช้งานได้เลยนะครับจากการที่ใช้แค่ Gemini อย่างเดียวพวกนี้นะครับนี้ก็เราสามารถไปลองปรับไปลองเล่นกันใช้กันดูได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมมีตัวอย่าง prompt นะครับสำหรับสร้างแอปด้วยตัว Gemini นะครับ อันนี้ก็พยายามลอง list ข้อมูลต่างๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นแอปเรื่องจัดการคำสั่งซื้อสินค้านะครับ เป็นแอปเรื่องเซลล์นะครับก็จะมีข้อมูลพนักงานขายนะครับ ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลสินค้านะครับ ข้อมูลคำสั่งซื้อพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีสถานะต่างๆนะครับ ระบบตรวจสอบอุปกรณ์อย่างนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลเรื่องของตัวอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของสถานะการตรวจสอบอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับผมอ่านะครับก็จบไปแล้วนะคะการใช้ตัว Gemini สร้างแอปด้วย AppSheet นะครับผมแบบ Vibe coding ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็มาเรียนผ่านตัวคอร์สออนไลน์ของเราได้ หรือว่าถ้ามีปัญหาข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องตัว AppSheet นะก็มาปรึกษาที่เพจได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ